โอ้ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยไอ้ปลาที่เราเพิ่งตกมา แล้วเป็นไงบ้างไหม เออ ก็ดีอยู่นะ ใช่ ก็ฉันอยากดีอยู่นะ ฮะ เออ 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 ได้แล้ว ใช่ใช่แต่ฉันก็แค่ตกปลาตัวนั้นดีหว่า แล้วเป็นตัวอะไรเฮ้ยฉันจะไปรู้กับนายไหมล่ะ อ้าว ก็เรื่องของฉันดิ เออจะทำอะไรก็เรื่องของฉันน่ะ เดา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  เฮ้ยอยู่นั่นเป็นใครอะ สวัสดีเพื่อนญาติ ทอด ยินดีที่นายกลับมา อะไรนะ เออ ใช่ ฉันกลับมาที่นี่ ถ้าไม่นะเดี๋ยวนะนายเพิ่งไปอยู่ที่นั่นเหรอ เออ แต่ฉันน่ะไปอยู่ที่นั่นมา เขาเพิ่งจากเราไป เออไม่อยากจะเชื่อหรอก แต่ทำไมอะแต่จะเป็นอะไรของนาย เออ ฉันต้องไปแล้ว โอ้แต่นายต้องกลับให้ดีๆด้วยนะ ฉันรักปืนนี้มากขอบใจนายด้วย แต่นายเดินทางให้ดีนะ โอเค ฉันจะเดินทางให้ดีสำหรับฉัน แต่นายก็ เออ thank you เออ เดี๋ยวนะ ฉัน เจอกันนะพวกนาย เออ เดินทางให้ดีอะ อ้าวเดี๋ยวโซฟาหายไปไหนเนี่ยแล้วใครเอาไปทำให้โจรสลัดไปอะ <laughs> นายก็แค่โง่มากเลยนะ ฉันจะเป็นสิ่งนี้ เย้โซฟา เออมันคืออะไรอะ เดี๋ยวก็รู้ อย่างนี้นายโอ้เดี๋ยว โอ้ย <laughs> เออฉันไม่อยากจะเชื่อกับนายนะ โอ้งั้นเหรอ นายก็อย่าเพิ่งอะไรได้ล่ะฉันอยู่ที่นี่ อะไรกัน เขาบอกจะอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเขาเพิ่งกลับมาจากที่นั่นมานะแล้วนายจะไปกับเขา ทอม แต่นายไม่อยากให้ทอสที่นี่เหรอ แล้วจะเป็นอะไรกับเขาล่ะ เออ ฉันก็แค่ ว้าว สวยงามมากเลย ที่นี่ ใครเป็นคนจัดให้อะ โอ้ ฉันรู้แล้ว อะไร อ่าฮ่าฮ่าสนุกมากเลยอะ ที่พวกนายพาฉันพาเที่ยวไปที่ไหน เออ ใช่ไง เออ อย่างนั้นอะนะโอ้เจอฉันน่ะเจอให้อย่างนี้ไง เออ ก็ช่างเถอะ เดี๋ยวนะ ฉันจัดห้องดูทีวีใหม่แล้วน่าจะเป็นยังไงกับห้องนี้ไหมอะ แล้วไม่ ฉันต้องการนะ เดี๋ยวนายเชื่อฟังเขาทำไมอะอ๋อก็ฉันต้องการห้องแบบใหม่อะแต่นั่นน่ะแหละห้องฉันล่ะ โอ้เกิดมาสนใจเรื่องนั้นเถอะ นอนห้องไหนก็ห้องนั้น <laughs> อ่าฮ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 ่าแค่เนี้ยก็สนใจ อ่าจะตัดนี้เลยเหรอเออใช่ ฉันจริงด้วยอยากดูทีวีเยอะอะ แกละรบกวนฉัน ไอ้ซื่อบื้อเอ้ยฉันจะไปแล้ว โอ้ด้วยหมอนั่นดิ เดินท่าทางแปลกๆอะฮะแปลกเหรอแล้วจะเป็นอะไรกับเขาล่ะ แต่เขาจะทำยังไงได้ นี่หูปากเรื่องนี้ ทอม โอเคฉันว่าเขาจะกลับมา เออ เขาจะกลับมาแน่เลย อย่าไปสนใจเรื่องนั้นเธอมาดูทีวีไหม เออ ใช่ โอ้จริงดิ เออ งั้นนายจะดูซอมบี้ไหมล่ะ ซอมบี้คิวสลัดอะ ใช่ฉันก็อยากดูนะหวังว่าเขาจะกลับมา ขอให้โชคดีแล้วกันนะ ไม่ป๊อปคอร์นฉัน ทอมน่ะ เอ๊ะเงียบๆหน่อยฉันจะดูหนัง ป้า เดี๋ยวนะ แล้วนายจะไปอะไรกับทอมล่ะ เดี๋ยวเขาก็กลับมา แล้วจะแน่ใจนะว่าก็ช่างเถอะ เออ เสร็จแล้วบ้านใหม่ของฉัน ดูดีมาก เออไม่นะฉัน เออ ไอ้เจ้าหนูเป็นไรอะฮะ มันนั่งร้องไห้อะไร มันมีอะไรลุง ผมก็แค่มานั่งเศร้าๆเฉยๆอย่าเพิ่งไปคิดอะไรเรื่องนั้น เออ ผมก็อยู่ที่ของผมนั่นแหละ เออ เนี่ย อย่าไปคิดเรื่องนั้นนะเจ้าหนู มาเล่นหุ่นเชิดกับฉันไหมล่ะ นี่ไงเนี่ยได้ได้ได้อ้าวหายไปไหนละเออ นี่ ฉันจะรับว่าคุณจะรักฉันนะ ฉันก็จะรักคุณเหมือนกันและฉันไม่อยากจากคุณไป แต่คุณจะเอายังไงได้ ฉันไม่พาคุณไปดินเนอร์นะ เออ โอ้ไม่นะ นี่นายทำบ้านของนายเนี่ยฮะไอ้นายเนี่ยอย่าทำเรื่องนี้เลย เสร็จเรียบร้อย ห้องแลบของฉัน <laughs> เฮ้ยทอดเอออะไรเหรอ ไม่มีอะไรเลยนะ แต่ฉันแค่ นี่ อันนี้เด่นนะไปแค่ราวตากผ้า เออ ก็ได้เธอเออเอ้ยปุ่ม ลงมาว่าไม่อยาอยาใครพูดว่าปุ่ม โอ้เจ๋ง ไม่ไม่ไม่ โอ้เฮ้ยแมทนี่ดีมากเลยนะอ๋อใช่สนุกมากเลยโอ้ยอยาอยาอยาไม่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 โอ้ โอ้ ปุ่มใหญ่นั่น ฉันจะกดแล้วนะ ไม่ เออ เกิดอะไรขึ้นกับตัวฉัน ทอด เออ ฉันไม่มีอะไร ฉันก็ เอ๊ะ จะไปกินไอติมกันไหม มาแล้วฉันไปซื้อไอติมกันเถอะ เอ็ด จะไปไหม เออ โอเค เอาล่ะ ฉันผมว่าผมจะ โอ้ คุณจะต้องการอะไรอะ โอ้ โอเค ต้องการกุญแจบ้าน เฮ้ย เจ้าหนูหยิบแตงกวาให้ฉันได้ไหม ฉันต้องเอามันไปกินที่บ้านนะนะ โอเค ผมช่วยแล้ว อ๋อ ขอบใจมากเลย แบรน แบรน สวัสดี มีอะไรเหรอ โอ้ คนส่งของเหรอ เออ นี่ เอ๊ะ ไอ้ส่งของเปล่า เออ นั่นมันกล้วยนะ เออ สวัสดีครับ เออ มีของมาส่งเหรอ เออ เดี๋ยวฉันไปนะ เขาจะไปไหนของเขา ไม่ได้สั่งของด้วยซ้ำนะ แต่แล้ว เออ ก็ช่างเถอะ เขาอาจจะสั่งของมา เออ ได้กุญแจบ้านแล้ว แถวบ้านเกิดของฉันเอง เออ นี่แหละ ฉันก็ได้กลับบ้านเกิด เออ เออ อะไรกัน เฮ้ย นั่นทอมนี่ เขาถืออะไรด้วยอ่ะ อ้าว ทอม นายกลับมาที่นี่ทำไม ทอด ฉันรู้นะว่ามีใบประกาศตัวนี้มา โอ้ ใจเย็น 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 ฉันยอมแล้ว ฉันยอมแล้ว แต่ฉันจะเจอสิ่งนี้ใส่นาย เนี่ย นายอย่ามาบ้าอย่างนี้นะ นี่แหละ เจอนี่หน่อย เจ๋งแป้ง โอ้ เออ อะไรของนายฮะ นายก็แค่ เออ แต่นายทำอะไรของนาย เออ เดี๋ยวนายก็จะเจอกับหุ่นยนต์ยักษ์ของฉัน เอ๊ะ อะไรนะ เชี่ย เอ้ย เสียงดังอะไรกันเนี่ยฮะ เฮ้ย เดี๋ยวมันจรวดเหรอเดี๋ยวนี้ missile อะ ทอด นายทำบ้าอะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ยสวัสดีคุณนาย ฉันก็แค่จะทำลาย ถึงนี่นะ เนี่ยนาย นายคือเพื่อนเราไม่ใช่เหรอฮะไม่ ฉันไม่ใช่เพื่อนของนายเห็นนายอย่าพูดอะไรไร้สาระใส่ฉัน แต่ฉันจะยึดครองโลกนี้ <laughs> เฮ้ย เจอนี่หน่อย เจอนี่หน่อย ระเบิด โอ้ มันไม่ใช่ระเบิด อย่าเพิ่งทำอะไรไร้สาระ ทอดยา ไม่ บ้านของฉัน ทอม ไม่ เอออย่าไปคิดไร้สาระกับทอม เดี๋ยวฉันจะไปแล้วล่ะ ลาก่อนนะ เจอกันพวกโง่ โอ้ย เออ อะไรกัน โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ย นี่ เจอหมัดอย่างงี้ และหมัดที่ต่อยหน้า แล้วก็ต่อยไป โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เอ้ย นาย เดี๋ยว เดี๋ยวฉันขอลองกดเลยดิ งั้นตามใจ จอน จอน นี่ตื่นสิ จอน ตื่นสิ ตื่นได้ยินฉันไหม ฉันจะไปแล้ว นี่ถ้าไปแล้วทอมล่ะ แล้วถ้าจอด บอกนายหยุดเล่นปุ่มนั้นเดี๋ยวฉันจะไปแล้ว ฉันไม่ใช่เพื่อนนายเฟย โอ้ไม่ อย่างนั้นสิ แล้วตายซะ โอ้จริงด้วยเขาจะตายแล้วแหละ เออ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  เออ ฉันขอโทษพวกนายนะ ฉันจะจากที่นี่ไปแต่ฉันไม่กลับมาอีกแล้ว เออ ฝุ่นพวกนี้เอาไว้ไหนอะเออ นั่นไง ทอมแล้วนายคิดว่าจะไปกับทอสไหม อ่ะ ไม่อะ นะไม่เหรอฉันอยากต้องการ เออ ก็ตามใจของนายนะ แต่ฉันจะไปหาอะไรก่อน perfect เออ รูปฉัน เออ นายจะไปดูหนังกับฉันไหม เออ ทำไมเหรอ ฉันจะประกอบกีตาร์ เออ นั้น ฉันจะประกอบกีตาร์ก่อนนะ เออ โอเค งั้น โอเคนะ Good night เจอกัน เออ เฮ้ย เดี๋ยว neighbor ว่าไง จะดูหนังซีรีส์ดีไหมโอ้ดี ทอม ไง ทำไม แล้วตานายมันเป็นสีดำอ่ะ เออ ใช่ แต่แล้วนายไปโดนอะไรมา เออก็อย่าไปสนเรื่องนั้นเถอะ ทอม ได้ยินฉันไหม ทอม ได้ยินฉันไหม ได้ยินฉันไหม ทอม ทอม ทอม